สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 35 ประจำเช้าวันอังคารที่ 11 พฤษภาคม ปรากฏว่าฟูแล่มครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทางเบิร์นลีย์ไป 0-2 โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากทางแอชลีย์เวสต์วูดยิงเข้าไปนาทีที่ 35 แล้วก็ปิดท้ายด้วยคริสวูดยิงอีกแล้วนะฮะในนาทีที่ 44 นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเบิร์นลีย์อันดับขยับมาอยู่ที่ 14 ของตารางเก็บเพิ่มเป็น 39 คะแนนก็ห่างจากโซนตกชั้น 12 คะแนนครับรอตกชั้นอย่างแน่นอนแล้ว 100% ส่วนทางฟูแล่มก็ตกชั้นเป็นทางการครับเป็นทีมที่ 3 ต่อจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่ มี 27 คะแนนเหมือนเดิมแล้วก็ห่างจากพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย 10 คะแนนครับเพราะว่าตัวเองเหลือแค่การแข่งขันที่แค่ 3 เกมครับชนะรวดยังไงก็คะแนนไล่ตามไม่ทันแน่นอนนะฮะก็เอาเป็นว่าปิดจ็อบครับสำหรับพรีเมียร์ลีกปีนี้ตกชั้น 3 ทีมฟูแล่มเวสต์บรอมแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ที่ยิงไป 21 ประตู เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะฮะเริ่มกันที่คืนนี้เลยคืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 12 พฤษภาก็จะมีแมนยูเปิดบ้านเจอเลสเตอร์แล้วก็ซัมตันพบกับคริสตัลพาเลซ คืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ 13 พฤษภาก็จะมีลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเชลซีเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็ คือวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ที่ 14 พฤษภามีแอสตันวิลล่าเจอกับทางเอเวอร์ตันแล้วก็ศึกแดงเดือดแมนยูไนเต็ดเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับทางลิเวอร์พูล